ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ครับข้างหลังก็คงเป็นสระน้ำนะครับ เดี๋ยวจะซูมให้เห็นนะครับ ครับสระน้ำนี่ขุดมากี่ปีแล้วครับ
ก็
เกินสิบยี่สิบ
สิบปีขึ้นนะครับเมื่อก่อนนี้ตรงเนี้ย ถึงปีมาอบตต้องเอารถที่ที่คลิปวิดีโอเมื่อสองปีสามปีที่แล้วที่ถ่ายอะ คือเรามาถ่ายวันนี้เพื่อจะมาย้อนอดีตว่าบางคนจะดูย้อนหลังไปไม่ถึงตรงนั้นนะครับ คือเมื่อก่อนก็เล่าอดีตว่าตรงเนี้ย ถึงปีมาอบตต้องเอารถรถแบบทุกน้ำแบบน้ำมันนะครับหมื่นลิตรมาใส่โอ่งแดงๆลูกใหญ่ๆที่ที่ในคลิปก่อนๆนะครับ แล้วก็ผมเนี่ยได้ ให้เขามาขุดสระ สระหนึ่งห้าพัน และข้างบนนี่อีกสองสระสระละสามพัน ก็รวมกันแล้วก็ประมาณหมื่นหมื่นกว่าลูกบาศก์เมตรนะครับ แล้วตั้งแต่ตั้งแต่ตั้งแต่ขุดสระสระสามสระมาเนี่ยเพื่อจะพิสูจน์ว่าจริงไหมถ้าเราเก็บน้ำไว้เนี่ย น้ำจะพอใช้แล้วก็จะใช้ได้ตลอด ก็หลังจากขุดมาแล้วนะครับพอฤดูฝนผ่านไป น้ำก็เต็ม แล้วก็ ทุกปีมาอบตก็ไม่ต้องไม่ต้องมาเอาน้ำมาให้อีกเลยครับเพราะว่าน้ำนี่จะมีใช้ตลอดเดินเดินเดินสายเขียวๆนะครับสูบน้ำไปเลี้ยงไก่หรือว่าทำอะไรได้นะครับเห็นเห็นท่อเขียวๆไหมครับเนี่ยและน้ำนี่ลึกมากนะครับลึกลงไปมากเลยเพราะว่าใช้แมคโครต่อขึ้นมา มันจึงมันจึงลึกไง เราได้ได้ขุดมาอย่างนี้เราจึงได้กล้ามาอ่า มาพูดไอ้เรื่องน้ำตรงนี้กับทุกท่านที่ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับเพราะว่าการช่วยเอ่อเขาเรียก คำที่พระพุทธองค์บอกว่าอัตหิอัตโนนาโถก็คือตรงนี้นะครับเรานำหลักธรรมของพระพุทธเจ้ามาใช้ คือทุกบ้านต้องช่วยตัวเองก่อนโดยการว่า เอ่อ <coughs> มาขุดสระเก็บน้ำไว้ อย่างน้อยห้าพันถึงหมื่นลูกบาศก์เมตรแล้วปัญหาที่ว่าน้ำไม่พอใช้เนี่ยจะ ลืมเลยตั้งแต่ขุดสระมาเนี่ยลืมที่นี่ถามว่าน้ำเคยแห้งไหมไม่เคยแห้งเลย ไม่ว่าเดือนอีกกี่เดือนก็ไม่แห้งเพราะน้ำ น้ำที่เป็น หน้าแล้งสุดๆก็ยังมีเหลือถึง สามพัน ลูกบาศก์เมตรนะครับจากจากหมื่นหนึ่งเนี่ยมันก็ยังเหลือถึง สามพัน แล้ว แล้วเราเรานึกถึงว่ารถทุกมาทีนึงเนี่ย มันแค่หมื่นลิตรก็เท่ากับสิบลูกบาศก์เมตรเท่านั้นเอง ก็ให้ใช้ ไปด้วยความที่ว่าต้องประหยัดแต่ตอนนี้ใช้ไม่ต้องประหยัดแล้วครับ ตรงนี้จึงว่า ถ้าแล้วแล้วน้ำเนี่ยมันจะปรับระดับน้ำของน้ำใต้ดินด้วยนะครับเวลานี้น้ำใต้ดินเนี่ย ถ้าเราหลักทางวิทยาศาสตร์เนี่ยน้ำในสระมีอยู่แค่ไหนน้ำใต้ดินก็จะมีเท่ากันนะครับ คือพอมันมาอยู่ในนี้แล้วมันกระจายน้ำเข้าไปในใต้ดิน มันก็จึงว่าการทำสระเก็บน้ำจึงเป็นเรื่องดี ตอนนี้ที่จังหวัดอะไรทางเหนือเหนืออีสานเขาก็เริ่มรณรงค์ขุดกันแล้วนะครับรัฐบาลกรมพัฒนาที่ดินก็เคยมีโครงการนี้มา เอ่อที่เราไปถ่ายข้างในก็ยังได้รับโครงการเอ่อมาที่เราออก
คิดว่าสิบห้าปีที่แล้วนะฮะ
ค่ะ
การขุดบ่อเล็กในไร่นาเนี่ยมีมานานมากแล้ว
ครับ
ทำมาแล้วก็หยุดทำมาแล้วก็ไม่ต่อเนื่องนะครับถ้าทำต่อเนื่องก็คงจะ ประเทศเจริญไปแล้วนะฮะว่ากันง่ายๆแต่ทำต่อเนื่อง
คือคือการต่อเนื่องเนี่ยมันจะมันมันมีข้อเสียอยู่นิดเดียวกับประเทศไทยอันนี้ไม่ได้ว่ากันนะครับคือเราเพียงแต่พูดกันด้านด้านหลักวิชานะครับ คือเขาจะประมูลไอ้เรื่องประมูลเนี่ยคือขอจริงๆว่าอย่าไปประมูล คือให้ทำเล็กๆให้ทำเอง ตัวอย่างเช่นประมูลทำโรงพักทั้งประเทศเนี่ยก็มีข่าวเป็นตัวอย่างอ่ะก็ตอนนั้นที่โครงการที่เขาประมูลสระหนึ่งล้านสระทั่วประเทศอ่ะ พอเขาขุดไปได้แค่หกหมื่น เอ๊ะประมูลล้านหนึ่งแต่ประมูลไปสามแสนหรือว่าเท่าไหร่เนี่ยยังตัวเลขไม่แน่เพราะมันหลายปีแล้วแต่ที่จำได้คือบริษัทเนี่ยเขาไปขุดได้หกหมื่นเวลานี้ไปตามผลก็ยังยังมีน้ำใช้แบบนี้นะครับ เพราะอะไร เพราะว่าโลกมันเปลี่ยนไปเปลี่ยนไปไอ้ค่าค่าวัสดุมันจะแพงขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆประมูลปีนี้ในราคานี้พออีกสามปีทำไม่เสร็จไอ้คนประมูลเขาก็ขาดทุน เราอะอย่าไปเอาเปรียบคนประมูลครับการประมูลเนี่ยมันเหมือนเราเจตนาที่ไปเอาเปรียบเขาแล้วเขาทำไม่ได้เขาก็เจ๊งพอเขาเจ๊งแล้วเราก็ไม่ได้งานถ้าสมมุติว่าเราเราไม่ประมูลนะเราก็ทำเท่าไหร่ก็ทำไปเหมือนเหมือนเอ่อ จ้างเองก็แล้วกันถ้าสมมติรัฐบาลช่วยสอง สองพันห้า เอ๊ะ เราออกเองสองพันห้ารัฐบาลซื้อรถแมคโครรถอะไรมาเราออกค่าน้ำมันสองพันห้าก็มาขุดเก็บน้ำได้เอ่อพันสองร้อยลิตรเนี่ย รัฐบาลเขาไม่ได้เสียอะไรเขาจ้างไอ้เทศบาลอ่ะเขาก็จ้างแทนที่เขาจะไปซื้อรถไอ้ดับเพลิงมาก็ซื้อรถแมคโครมาดีกว่ามาขุดสระให้ทุกบ้านเลยเพราะทุกบ้านมีน้ำไว้ห้าพันหมื่นหนึ่งอะไรเงี้ยตามที่สาธารณะก็ขุดไว้ให้หมด พอพอทำอย่างนี้แล้วปัญหาเรื่องน้ำท่วมน้ำแล้งมันก็จะหมดไปโดยง่ายๆในภาคที่ถูกๆอย่างนี้นะครับมันไม่ต้องลงทุนมากนี่ถ่ายของจริงแล้วทำจริงมันจึงประสบผลจริงจึงกล้ายืนยันนะครับกล้ายืนยันกับทุกท่านนะครับยืนยันครับขอบคุณครับสวัสดีครับ